สวัสดีครับ ช่องช่างอิท วันนี้มาถ่ายทำ ทีวี จอแก้ว อันนี้เป็นรุ่นเก่านี่สำหรับยังอนุรักษ์กันอยู่ ทีวีจอแก้วของ LG 21 นิ้ว super slim ถ้าหากว่า รุ่นนี้ ก่อนดิจิตอล เป็นจอแบน รุ่นหลังล่าสุด ก่อนที่จะยกเลิก 20-30 ปีแหละ พอใช้งานมานานมันก็ เขาเรียก ความเสื่อมปัญหา อยู่ๆก็ เขาเรียกว่าอะไรอะ ช็อต ดับไปโดยอัตโนมัติ ก็ รื้อยกมา เอาลงมาหลายวันแล้ว นะว่าจะทำก็ไม่ได้ทำ ก็วันนี้ก็ได้โอกาสถอดหรือคาไว้ อันนี้ นะถอดน็อตออกหมดแล้ว เดี๋ยวยกเอ็นตัวฝาครอบออกก่อน นะฝาครอบ นี่ LG เขาจะบอกโหมดรุ่นอยู่ตรงนี้ นะ รุ่น 21 PS CEO T5 T3 ขนาด 21 นิ้ว เราถอดแล้วก็มาดูภายในกัน ดู วงจรข้างในนี่ฝุ่นคลักฝุ่น เขาบอกว่าเมื่อเราถอดออกมาเนี่ย นะถ้าช่างมือใหม่ แผง วงจรเนี่ย ถ้าเราถอดออกมา อย่าเพิ่งทำความสะอาดเขาบอก นะ อย่าเพิ่งทำความสะอาดแกะ สายตรงไหนก็ ยังไอ้นั่นไว้ก่อน เพราะ เราต้องหาร่องรอยในการช็อตว่าตัวไหนมัน เกิดปัญหา อย่างบาง ตัวเนี่ย ตัว C หรือตัวร่องรอยการช็อตขาดเนี่ย มันอาจจะ ทำให้ปริ้นลายปริ้นของมันมี เขาเรียก ลายปริ้นขาด ก็อาจจะ สำรวจ ไปในตัวถ้าหากว่าร่องรอยจากการที่เราไปรีบล้าง มันอาจจะไม่เห็นร่องรอย นะการพิสูจน์ บางคนตอนที่ช็อตใหม่ๆเนี่ย มันมีกลิ่น นะเหมือนกลิ่นไหม้ นั้นบางคนก็อาจจะใช้วิธีดมกลิ่นก็ได้การดมกลิ่นเนี่ยเป็นสิ่งที่ ช่วย ได้ เหมือนกัน แต่ว่า ไม่เสมอไปเมื่อมัน ทิ้งไปนานๆแล้วมันก็กลิ่นมันก็หาย นี่เราก็มาดูนะ ถอดสายเกี่ยวกับเนี่ยสายเสียบสาย แจ็คพวก ที่ติดตั้งอยู่ในอุปกรณ์ทั่วไปเนี่ยเราก็ นี่อย่างสาย ที่มาหาโยกเนี่ยตัวนี้ นะ ไอตัว แบตนี่มันอยู่ตรงนี้นะ แล้วไฟแบตถ้าหากว่าเรายังไม่หรือถึงขนาดนั้นเราจะสำรวจก่อนเราก็ยังไม่ เอาออกถ้าจะเอาออกแล้วก็เปิดตัวนี้ นะเปิดตัวนี้แล้วก็ใช้ ไขควงงัดบีบ นะมันก็จะหลุดออกมา แต่เราจะสำรวจก่อน ในเบื้องต้น พื้นๆนะ เราจะมาหาจุด ว่า C ตัวไหนที่มันบวมหรือมันเสีย เพราะอุปกรณ์พวกนี้ บางทีร่องรอยอาจจะไม่เห็นนะ เราก็สำรวจตรงที่ว่า เมื่อมันไม่สามารถเปิดไฟเข้า มันต่าง ค้นหาตรงที่ว่าถ้าจอขาว หมายถึงว่าเป็นเส้น หรือว่ามีเสียงแต่ไม่มี จอไม่มีภาพอะไรก็อีกคนละแบบนะแต่อันนี้ มันช็อตปุ๊บหายไปเลย เหมือนลักษณะอาการไฟเกิน นะ เราก็ต้องมาดู ภาคจ่ายไฟ นะอันนี้เป็นเบื้องต้นของ ช่างอิฐ นะเป็นการให้ศึกษาเรียนรู้ พื้นๆแต่บางท่านบางคนอาจจะมีความชำนาญในเรื่องของตัวนี้อยู่แล้วก็ ไม่ยากเพราะว่าในเรื่องอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย มันขึ้นอยู่กับ ความชำนาญแต่ละท่านแต่ละคน แต่หากว่า ขั้นตอนที่ เราหัดใหม่หรือมือใหม่เราก็ต้องมาค้น นะตามขั้นตอน ง่ายๆนะแล้วก็ถอดเรื่องแค่นี้ก่อนแล้วเราก็มาดู นะอุปกรณ์อย่างตัวสวิตช์ นะ มันก็จะมีฟิวส์ นะการตรวจ เช็คดูว่าฟิวส์ จากไฟ220ไฟบ้าน นะ ผ่านตัวฟิวส์นี้ปุ๊บ มันก็จะไปหาอะไร นะ ไปหาไดโอด bridge นี่ไดโอด bridge นะ การที่ ไฟที่มันจะเนี่ย มันมีไฟ เขาเรียก neutral กับไลน์เนี่ย มาปุ๊บผ่าน ตัวสวิตช์เปิดปิดเนี่ย นะ มันก็จะต้องผ่านฟิวส์ใช่ไหม ฟิวส์เนี่ยเป็นตัว สกัดกั้นถ้าหากเกิดการช็อต มันก็จะตัดขาด อันนี้เราก็จะต้องไปค้นหาจุดช็อต แต่จากจุดตัวนี้ ไฟมันก็จะเดินไป นู่น ไปหาไดโอด bridge ตัวนี้ตัวดำๆนี่คือไดโอด bridge พอไฟ220มันผ่านไดโอด bridge เนี่ยมันก็จะแปลงเป็นไฟ400นะ ที่เขามักเรียกกันว่าไฟ400ไฟ300หรือไฟ400มันก็จะไปบรรจุด้วย ตัวนี้ตัว IC ตัวนี้ นะถ้าพูดง่ายๆก็ เหมือนสตาร์เตอร์หรือ capa นะ เขาเรียก capacitor ในศัพท์ของช่าง พอหลังจากมันได้เป็นไฟ300 400ของ DC แล้วเนี่ย เขาก็จะเก็บไฟตัวนี้ไว้เพื่อกระจาย นะ มาหา Switching ตัวนี้ขดลวดตัวนี้ นะ Switching ตัวนี้มันก็จะแปลงไฟออกมา มี5โวลต์6โวลต์10โวลต์25โวลต์นะที่จะนำไปเลี้ยง กับ IC ตัวอื่น นะพอแปลงไฟตัวนี้ปุ๊บมันก็จะไปบรรจุตัว IC ตัวเนี้ยพวกเนี้ยเราต้องสำรวจดูนะตัว C นะตัว capacitor ตัวเนี้ยมันบวมไหมหรือว่ามันมีการช็อตไหม้ไหมเนี่ย นะตัวมันพวกเนี้ย มันก็จะไป แบ่ง นะแบ่งไฟเอาไปใช้ส่วนใดส่วนนั้น นะเราก็มาดู แต่จุดไฟมันไม่เข้าเลยเนี่ยมันหายไปเลยนี่ นะ ดังนั้นเราก็ต้องดูหลังจากนั้นปุ๊บ มันจะมีไฟ ที่จะมา หล่อเลี้ยงไปหาจอ นะมาหาไอ้ตัวเนี้ย ตัวไฟแบตตัวเนี้ย นะ เราก็ต้องมาดูตัว C ตัวนี้ นะมันมี C 250เนี่ย ตัวนี้ เป็น C 25 โวลต์นะตัวนี้ นะมัน เอามาใช้กับตัวแผง 25 โวลต์ก็คืออาจจะเป็นเสียงหรือเป็นแสงก็แล้วแต่ อันนี้คร่าวๆนะช่างอิฐก็ไม่ใช่เก่งขนาดนั้น เพราะ จากจุดตัวที่ ตัวนี้ก็เป็นตัว C ตัวหนึ่งเหมือนกัน นะ ในช่องที่จ่ายออกมา ตัวนี้ เหมือนกับคล้ายคอย น่าจะเป็นคอย นะที่มันมาอยู่ในสาย5เส้นที่สำหรับ ไปกับหายก4เส้น นะ ที่มีตำแหน่งอยู่ตรงนี้ เพื่อไป จ่ายเข้าจอ แล้วมันก็จะมี C พวกนี้ แล้วไดโอด วิ่งมาหาไฟแบต เนี่ยมันจะสัมพันธ์กัน แต่จากจุดที่ มองคร่าวๆแล้วเนี่ยช่างอิฐเห็น นี่ตัว มันมีตัว C ตัวเนี้ย นี่อยู่ตรงไฟแบตตัวนี้นี่ ดำเลยไหม้ นี่เราจะเห็นแล้วจุดไหม้ตัวเนี้ย นี่ ชัดไหมนี่ อยู่ตรงติดกับแผงซิงค์ตรงนี้เลยเนี่ย มันเป็นคล้ายๆนะเม็ดเขียวๆนะ คล้ายๆกับ คล้ายๆกับเนี่ยอย่างเงี้ย นะ เขาเรียกว่าเป็นตัว C ตัวหนึ่งเหมือนกันนะในสัญลักษณ์ แต่มันอยู่ในจุดนี้ นะ ไม่แตกเลยเนี่ยไม่แตกและดำเลยเนี่ยอยู่ตรงนี้นะเห็นไหม นี่อยู่ตรงนี้ แตกแล้ว แตก แต่ เราอาจจะ ไม่รู้ว่าไอ้ที่ตัวมันแตกไปเนี่ย มันมีค่าเท่าไหร่ ใช่ไหมเนี่ยตัวเนี้ย แตกละเอียดเลยนี่ นี่คือเราเห็นจุด อันนี้คือ มันไหม้กรอบเลยดำดำเลยเนี่ยไหม้กรอบดำเลย ซึ่ง ตัวเดิมของเขาก็น่าจะเป็นอย่างเป็นตัวนี้ นะ เพราะตัวนี้มันจะมีค่าในลักษณะ ไฟ เขาจะบอกว่า ผ่านกระแสไฟได้ใน250หรือจนถึง400อ่ะ ตัวนี้ ฉะนั้น ในตัว ปัญหาของ จุดนี้ นะเหมือนอาการลักษณะคล้ายๆ switching หม้อแปลงไฟ ที่มันมีทุกนะทุกยี่ห้อ ทุกชิ้นนะถ้าหากว่ามันอยู่ในตัวนี้ มันเอาไว้เป็นตัวคล้ายๆสกัด เกิดไฟเกิน ลักษณะไฟมัน กระชากหรือไฟเกินปุ๊บเนี่ย ตัว C ตัวเนี้ย มันจะเป็นตัว กำจัด นะเหมือนฟ้าผ่า หรือแรงไฟกระชากอย่างรุนแรงเนี่ย มันไฟมันเกินปั๊บ มันจะเป็นการ ตัด นะแต่ในลักษณะของเครื่องตัวนี้มันช็อตไหม้เนี่ย ช็อตไหม้ไปเลยเนี่ย เขาบอกว่า C พวกนี้มันเป็นลักษณะการฆ่าตัวตาย นี่ ถ้ามันฆ่าตัวตายด้วยตัวของมันเอง คือสภาพการหมดอายุ ฉะนั้นถ้าเราเปลี่ยนจุดนี้มันก็หายเลย นะเปลี่ยน C ตัวนี้ ใส่ปุ๊บ แล้วก็ สามารถ ซ่อมได้เขาเรียกว่าเปลี่ยนจุดที่เดียวก็หายเลยแต่ เราไม่รู้ว่า มันเกิดกระชากตัวนี้ไฟตัวนี้ มันมีสาเหตุจากไฟเกินจุดไหนเราต้องไป ตรวจเช็คนะอย่างเช่นพวก ไดโอดขาดไหม นะ หรือ C บางตัว โดนกระชากไฟมัน เขาเรียกว่ามันผิดปกติ ทำให้ตัวนี้ขาดหรือไม่ หรือ R นะพอหลังจากมันกระชากขาดไปแล้วเนี่ย R นะพวก R พวก C บางตัวมันอาจจะไหม้ไปด้วยหรือขาด นะอันนี้เป็นการหาความรู้ศึกษาคร่าวๆจากช่างอิฐแต่คนที่เก่งกว่า ก็มีเทคนิคนะ ที่เก่งกว่าก็มี นะในการค้นหาอุปกรณ์ในแผงวงจร ของทีวี 21 นิ้ว LG จากนั้นเราสำรวจแล้วเจอสาเหตุแล้วเดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยน นะ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นการ ศึกษาเบื้องต้นคร่าวๆให้กับ ท่านได้เข้ามา เรียนรู้เพิ่มเติมในทักษะการซ่อม นะทีวีรุ่นเก่า เพราะว่า นะ อิเล็กทรอนิกส์ มันก็เริ่มต้น จากเมียนุ่นนะจากรุ่นดั้งเดิม แล้วก็ไปสู่รุ่นใหม่พอหลังจากนั้นเรารู้วงจรเข้าใจในระบบไฟของ ทีวีหรือเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ย ดั้งเดิมมาก่อนแล้วเนี่ยเราสามารถก็ไปต่อยอดกับ พวกดิจิตอลแล้วก็ รุ่นใหม่ๆที่มันเกิดขึ้นนะเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มันเป็น อย่างพวก อินเวอร์เตอร์ นะพวกอินเวอร์เตอร์พวกตู้เย็นพวก เครื่องใช้ ไฟฟ้านะเครื่องซักผ้าเครื่อง ทำ ไมโครเวฟนะทีวี นะระบบพวกนี้มันก็จะเปลี่ยนแปลง นะเป็นดิจิตอลนะเราก็จะต้องย้อนกลับมาศึกษาเบื้องต้นของกระแสไฟ หรือในหลักของ ทฤษฎีเขา พอเรารู้เบื้องต้นอย่างนี้ไปแล้วเนี่ย มันก็ไม่ยากสำหรับในการที่จะต่อยอดตัวนั้นไป เพราะอุปกรณ์ของอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย มันเปลี่ยนแปลงเร็ว แล้วมันเล็กลงเรื่อยเล็กลงเรื่อยแล้วก็ วิชาความสามารถนะคนที่ ต่อยอดไปเนี่ยก็ต้องรู้จากพื้นฐานไป ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้ เป็นการเรียนรู้เสริมทักษะ เผื่อเอาไปใช้ต่อยอดได้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ